ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเผยแพร่สาระเกี่ยวกับการปลูกบัวมา ข้อความหนึ่งที่ผมได้รับการสอบถามมากที่สุดก็คือเรื่องของบัวจิ๋ว ตอนนี้กระแสบัวหลวงจิ๋วมาแรงมากนะครับ บัวจิ๋วเป็นบัวขนาดเล็กนะครับ สามารถปลูกในถ้วยชามหรือแม้แต่ถ้วยกาแฟได้ หรือจะปลูกในบ้านในตู้ปลาโดยใช้แสงจากหลอดไฟแสงอาทิตย์ก็ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะด้วยผู้คนสมัยนี้มีที่ทางน้อย บางคนอยู่คอนโด ซึ่งบัวจิ๋วก็สามารถตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีและเมื่อตลาดมีความนิยมก็ต้องมีคนนำมาขายเพื่อสนองตอบต่อความต้องการ และแน่นอนว่าโดยนิสัยของ พ่อค้าแม่ขายคนไทยนะครับ มันก็ต้องมีบัวจริงบัวปลอมกันบ้าง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรมันจริงอะไรปลอม 1. ราคา เนื่องจากบัวหลวงจิ๋วส่วนมากเนี่ยนำเข้าจากประเทศจีนและไต้หวัน มาปลูกในเมืองไทยเมื่อไม่นานมานี้นักนะครับ จำนวนจึงมีไม่มากนัก ฉะนั้นราคาจึงสูงสักหน่อยถ้าซื้อขายกันตอนนี้คือในปี 64 นะครับ ราคาต้นหนึ่งสูงกว่า 150 บาทขึ้นไปนะครับ ราคาเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 200-300 บาทนะครับ ราคาแบบ 25 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง อันนี้รับรองได้เลยครับว่าของปลอม 100% 2. สีของบัวที่เสนอขาย จำไว้เลยนะครับว่าบัวหลวงจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะฮะ คือ ชมพู ขาว เหลือง และเขียว สีอื่นๆ คือไล่เฉดจากสีเหล่านี้ เช่น เหลืองเหลือบชมพูก็จะได้สีบัวสีออกส้มๆนะครับ สีชมพูที่เข้มมากๆ ตลาดเนี่ยจะเรียกว่าสีแดง ถ้ามีสีอื่นนอกจากนี้ เช่น ม่วงฟ้า ซึ่งบางทีก็เอารูปบัวยักษ์ออสเตรเลียมาหลอกขายว่าเป็นบัวหลวงก็มี เจอสีพวกนี้เมื่อไรรับประกันได้ว่าโดนหลอกครับ เป็นบัวโฟโต้ช็อป ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายถ้าคนขายบอกว่าขายเมล็ดบัวจิ๋วผมตอบได้เลยว่าของปลอม เมล็ดที่เขาส่งให้คุณคือเมล็ดบัวหลวงในบึงบ้านเราธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ คนที่ซื้อไปปลูกมาแล้วหลายคนก็นั่งยันนอนยันเลยทีเดียว ซึ่งกว่าบัวจะออกดอกนะครับ คนขายพวกนี้ก็ปิดเฟซหนีไปแล้ว แล้วไปเปิดเฟซใหม่หลอกแมงเม่ารายต่อไป แล้วทำไมจึงฟันธงว่าของปลอม ก็เพราะว่าบัวจิ๋วติดเมล็ดยากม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 าก คือเกสรตัวเมียของบัวจิ๋วส่วนมากเป็นแบบ pop up คือมันจะแปรรูปตัวเกสรเนี่ยมาเป็นกลีบดอกซึ่งผสมไม่ติดเมล็ดนะครับ 2 คือเกสรเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสมบูรณ์มันก็ผสมติดยาก ถ้าติดเนี่ยจะมีเมล็ดแค่ฝักแล้ว 1-2 เมล็ดเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือบัวพวกนี้มีการผสมข้ามพันธุ์มาแล้วหลายชั้น ฉะนั้นความนิ่งของพันธุกรรมแทบไม่มีเลย บัวที่เกิดจากเมล็ดของบัวลูกผสมพวกนี้ เมื่อปลูกแล้วจะได้ต้นใหม่ที่ฉีกแนวออกจากต้นพ่อต้นแม่ แบบหลากหลายมากๆนะครับ ถึงแม้จะมีพ่อแม่เดียวกันก็ตามที ทั้งสีรูปร่างขนาดจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคนที่ขายบอกว่าปลูกไปแล้วจะได้ต้นลูกที่เหมือนพ่อแม่เป็นบัวจิ๋วเนี่ย แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น บัวหลวงลูกผสมของผมชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอรุณิมา เกิดจากการผสมพันธุ์ของบัวหลวงราชินี กับบัวหลวงลูกผสมชื่อเอมิลี่คาเมเลีย จะเห็นว่าอรุณิมานั้นไม่เหมือนพ่อ ไม่เหมือนแม่เลยนะครับ แล้วเมล็ดในฝักเดียวกันที่ผสมเนี่ยก็ออกมาไม่เหมือนกันสักต้นเลยนะครับ บางต้นกลีบลา บางต้นกลีบซ้อน สีขาวก็มีชมพูก็มีบางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็เล็กนะครับ แล้วซื้อบัวแบบไหนล่ะครับ ถึงจะได้ของจริงแน่นอน 1นะครับ ซื้อมาเป็นต้นเป็นกระถางเลยนะครับ มีดอกติดมาแล้วยิ่งดี อันนี้ของแท้แน่นอน 2 คนขายเนี่ยขายเป็นไหลนะครับ ซึ่งไหลบัวเนี่ยจะมี2ชนิด คือไหลใหญ่ๆเนี่ยที่เรียกกันว่ารากบัว เอามาเชื่อมกินกับ ขนมน้ำแข็งใสนะครับ กับไหลที่เรียกว่าไหลอ่อน คือไหลบัวหลวงส่วนที่เราเอามาใช้ทำแกงส้มนะครับ ไหลอ่อนเนี่ยจะมีสารอาหารสะสมอยู่น้อย เวลาส่งไหลอ่อนเนี่ยจำเป็นที่ตัวไหลเนี่ยจะต้องมีใบติดมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ใบติดมาเลยเนี่ยปลูกไหลอ่อนให้รอดเนี่ยยากนะครับ ที่สำคัญก็คือซื้อจากสวนที่น่าเชื่อถือนะครับ และดูยังไงว่าสวนหรือคนนั้นน่าเชื่อถือนอกจากไปสวนด้วยตนเองแล้วเนี่ย สมัยนี้ใครๆก็ซื้อของออนไลน์กันนะครับ ก็ดูว่าสวนมีหน้าเฟซ มีเพจ มีเพื่อนเฟซมากมาย มีการโพสต์ในเฟซต่อเนื่อง มีคนมาคอมเมนต์พูดคุยเยอะแยะเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เฟซที่เปิดมาใหม่ๆไม่มีเพื่อนเฟซเลย มีแต่โพสต์ขายของ แบบนั้นมีแนวโน้มเป็นเฟซที่เปิดมาเพื่อหลอกขายของโดยเฉพาะเลยนะครับ คำถามสุดท้ายเลยคือสั่งบัวจิ๋วจากผมได้ไหมคำตอบคือผมไม่เลี้ยงบัวจิ๋วมานานแล้วนะครับ ผมเป็นสายแบบบัวดอกใหญ่ๆบึ้มๆนะผมชอบแบบนั้น ฉะนั้นผมไม่มีส่วนได้เสียกับวงการบัวจิ๋วเป็นกลางเลยน่าเชื่อถือ <laughs> มันแบบขอหัวเราะกับการเยินยอตัวเองหน่อยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนผู้รักชื่นชอบในการปลูกบัวทุกท่านเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อหลอกขายเมล็ดบัวจิ๋วกันอีกนะครับผม สวัสดีครับ